สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผม คลิปนี้ก็เป็น วันทำ ฮอร์โมนต่อเนื่องครับ เหนี่ยวนำ วันนี้ก็จะทำในส่วนของ ครั้งที่2ครับ ผ่านไป 6 วันละ หลังจากที่ผม เริ่ม ติดแผ่น Psync แล้วก็ฉีด สารละลายนี่ไป1 cc วันนี้ก็จะเริ่มทำ ขั้นตอนนี้ครับ ฉีด PG ชื่อทางการค้าก็คือ เอตูเมต ลูทาไลท์ เข้ากล้ามเนื้อขาหลังครับ2 cc อ๋อ เอตูเมตหรือลูทาไลท์ครับของผมน่าจะเป็นเอตูเมตนะเป็นขึ้นมา2 cc ครับ เวลาที่ผมทำ ผมจะ ค่อนข้าง fix เวลาไว้ว่า อย่างครั้งแรกเนาะ เริ่มทำเลยก็ผมจะเริ่มทำประมาณ 9 โมงครับ <coughs> ขอไปครับ แล้ววันนี้ผมก็จะทำประมาณ 9 โมงเหมือนกัน ในตัวแอปพลิเคชันมันก็จะมีการแจ้งเตือน มันจะมี list วันที่ที่เราทำหมดเลย อย่างเราบันทึกว่าเขาเริ่มทำวันนี้วันนี้ ในครั้งต่อๆไปมันก็จะแจ้งเตือนเรา ก็สะดวกดีครับ แต่ว่าคราวที่แล้วผมก็ fix เวลาเหมือนกัน มันก็ได้ผลดีครับ พยายาม fix เวลาไว้ดีๆครับ เอาเวลาให้มันแน่นอน ในการทำแต่ละขั้นตอนครับ <coughs> วันนี้ก็ทำตัวนี้ครับ แล้วก็วันพุธก็ถอดแผ่นที่หางออก วันต่อไป ก็ฉีด สารละลายเข้าไปครับ นี่ มันจะเป็นขั้นตอนไป แต่ผมยังอยู่ในขั้นตอนที่2นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า เนี่ย พอฉีดตัวนี้เข้าไปปุ๊บ นับไปแหมประมาณ1วันครับ ดูว่างัวจะเป็นสัดก็ เดี๋ยวรู้เรื่องครับผม โอเคครับ ครับ วันนี้ก็ทำตามโปรแกรมไปละ ฉีดสาร PG ครับ PG ตามในใบคู่มือครับ ข้างขวดก็จะมีเขียนอยู่ว่าขวดไหนเป็นจื้อสารอะหยัง มันบ่ยากครับ จะทำแหมวันพูกถอดแผ่นติดตี้หางออก แล้วก็วันถัดไปก็ฉีดแหมตั๋วนึ่ง แล้วก็รอเป๋นสัดครับ ตั๋วปู้นี่ ดูว่ามันจะจับสัดได้ก่อ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ เลือกเริ่มมาแล้วครับเนาะ เกาะแข้งเกาะขานี่ อากาศมันฮ้อนละช่วงนี้ จะบ่ค่อยได้เล็มหญ้านะครับ หญ้าก็หมดละ ว่าจะสูบน้ำใส่นะ ก็สองตั๋วละ จะหื้อตบก่อนนี่ เลือกตั๋วใหญ่นี่ เริ่มมาละ ก๋านฉีดก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อขาหลัง ต้องแน่ใจ๋ว่า ก่อนจะทำนี่ต้องแน่ใจ๋ว่าเป๋นงัวตี้บ่เกยผสมมากำเตื้อครับ แล้วก็อย่างน้อยก็ต้อง เป๋นงัวตี้เกยมีลูกมาแล้ว อย่างน้อยต้องหลังคลอดประมาณเดือนขึ้นไปครับ 1 เดือนขึ้นไป หื้อมดลูกแม่งัวได้เข้าอู่ก่อน ถ้าบ่แน่ใจ๋นี่ห้ามทำครับ นี่จิ่มก็ดูเหมือนจะบวมๆ ขึ้นมาหน้อยนึ่งครับ ต๋ามภาษางัวน้อยเนาะ มันจะผ่อยากครับ ถ้าเป๋นงัวตั๋วใหญ่ๆ แบบนี้นี่จะหันชัดเจนครับ ว่าจิ่มมันบวม ต๋อนนั้นผมทำแม่งัวจื้อแสนดีครับ ตี้ขายไปละ มันก็เป๋นสัดอยู่ต๋ามโปรแกรม แต่ว่าผสมบ่ติดครับ แต่มันจะกลับสัดทีหลังแหมรอบนึ่ง ผ่านไปประมาณสองสามรอบครับ มันถึงจะกลับสัดแหม เพราะว่าต๋อนนั้นมันผอมนะ ผมทำอะ ผอมๆ ประมาณนี้แหละ แต่ใจ๊วิธีก๋านผสมเทียม รอบนี้ผมจะใจ๊วิธีก๋านผสมจริง นี่ <laughs> นี่ขึ้น เดี๋ยวดูว่า งัวมันจะแสดงอาการเป็นสัดชัดเจนก่อ เพื่อสมาชิกหลายท่านครับ ลังเลในการใจ๊เนาะ การผสมเทียมแล้วมันบ่ติดเนี่ย มันมีหลายปัจจัย เฮาจะไปโต้ษว่า เฮ้ย ทำ Psync แล้วมันผสมรอบแรกมันบ่ติด มันบ่ใจ้ครับ มันมีหลายปัจจัย ตอนแรกซื้อมาจะทำแม่มั่ง แต่ว่าตอนนั้นแม่มั่งมันผอมเกิน ก็เลยบ่ได้ทำ ก็รอ รอ รอมา <laughs> สุดท้ายมันเป็นสัดคนเดียว มันช่วงเวลามันห่างลูกมันเมิน มันก็เลยได้พักฟื้นร่างกายครับ แต่ว่าตอนนี้มันอ้วนนะ อ้วนสมบูรณ์ครับ เต้านงเต้านมหันชัดเจนนะนี่ นี่ครับ นี่เป็นงัวที่เคยมีลูกมาแล้ว แล้วก็ต้องประมาณ 5-6 เดือน ประมาณนั้นครับ อาหารหน้าแล้งครับ <laughs> เพียงให้จัดไปก่อน ทนเอาครับ แล้วก็ไปว่ากันใหม่หน้าฝน กินแบบเต็มที่หน่อยครับ ไอ้นี่ก็ ความสูงจากท้ายมันนี่ น่าจะอยู่ประมาณ 130 ปลายครับ 134 35 น่าจะได้อยู่ แต่ตังหน้านี่ยังต่ำอยู่นะ หน้านี่ต่ำอยู่ มันจะใหญ่ได้แหม จะใหญ่ขึ้นแหมครับ ตัวปูนี่ แต่แม่นี่น่าจะตึกละ แต่ว่ามันหื้อลูกเกินตัวครับ พอลูกมันตัวปูเนาะ ผสมไปเลยครับนะ ลูกไปเลย ลูกในคอก ตอนนั้นผมซื้อตัวปูมาจับสัด ตัวปูนะมันขึ้นทับ ลูกมันจะตัวเต้าแม่ละ ถ้าผสมกับตัวปูนี้ไปนี่ ถ้ามันหื้อลูกตัวแม่ก็จะเก็บไว้ก่อน เก็บลูกมันไว้ เอาไว้ผสมกับบีฟมาสเตอร์วันหน้า งัวที่มันเป็นลูกผสมเนาะ นอกบ่ค่อยใหญ่นี่ครับ แต่นอกมันบ่เหมือนหมู่นี้ หมู่นี้จะเป็นเลือดบราห์มันสูงหน้อยนึง นี่ สามตัวนี้ จะเป็นเลือดบราห์มันสูงหน้อยนึง อย่างน้อยก็ 50% ขึ้นไปครับ สามตัวนี้ ตอนนี้มัน 75% แล้วมาดูลูกบีฟมาสเตอร์ที่เกิดจากแม่ผสม ลูกผสมบราห์มัน นอกมันใหญ่นะ นี่ครับ ลูกมันก็จะได้ประมาณนี้นะ หลังมันจะตรงๆหน่อยนะ จะงาม มันจะบ่มีนอก มาลุ้นกันกับแม่มั่งครับ ว่าจะได้บีฟมาสเตอร์ตัวแม่ก่อ ลุ้นกัน ส่วนแม่ฝ้ายนี่ ให้อินขึ้นเสร็จสรรพเลย แหมบ่กี่วันครับ ประมาณ 2-3 วันครับ จบโปรแกรมละ โปรแกรมนี่มันดีอยู่อย่างคือมันกำหนดวันผสม กำหนดวันทำ กำหนดวันผสมได้ ใช้เวลาบ่เมินครับ แล้วก็ราคามันประมาณบ่เกิน 500 บาทครับ ถ้ารวมค่าส่งนะ แต่ตอนนี้บ่ฮู้ครับ ปี๋แล้วผมซื้อมาบ่เกิน 500 นะ รวมค่าส่ง ถ้าใผตี้ซื้อน้ำเจื้อหรือมีน้ำเจื้อเก็บไว้คนเดียวยิ่งดีเลย ถ้าผสมคนเดียวจ้างแหมนี่สุดยอดครับ ก็จะลดต้นทุนไปนักครับ ราคางัวก็ต๋ามสภาพครับ บ่ได้ว่าถูกเหมือนกั๋นหมดกู้อย่างครับ มันก็ต๋ามสภาพงัวครับ ผมหันบางทีลงขายก็ 4-5 หมื่น 5-6 หมื่นก็มีครับ ปกติของงัวเลี้ยงครับ แต่งัวเนื้อครับ ตี้ราคาค่อนข้างจะลงนัก เพราะว่าหยังนะ ถ้าใผตี้ดูข่าวครับ ก็จะฮู้กั๋นดีว่า เปิ้นแบนเพราะอะหยัง เพราะใจ๊สารเร่งเนื้อแดงครับ ผมก็บ่ฮู้อะว่าเขาจะฮ้องว่าอะหยัง เขาจะฮ้องกั๋นในวงก๋านงัวขุน ฮ้องไปแหมอย่างนึ่งครับ ได้ยินข่าวแว่วๆ ตะคืนเปิ้นตรวจเจอตี้แถวสุโขทัยครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปต๋ามข่าวกั๋น มันเวลาเสียมันเสียตึงหมดครับ เปิ้นก็เลยสั่งห้ามครับ เวลาเปิ้นสุ่มตรวจถ้าปะเนี่ย เปิ้นก็ยกชุดเลยอะ เปิ้นบ่เอาครับ ก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่ดีครับ แต่ว่าคนตี้ขุนงัวเนี่ย เวลาเปิ้นใจ๊เนาะ หันงัวขึ้นเร็วครับ งัวใหญ่ไว จิ๊นมันขึ้นไว เปิ้นก็ใส่หื้อกิ๋น บ่ใจ้ถูกๆ นะครับ ก่อนผมเกยถามอยู่ หลายพันอยู่ครับ น่าจะ 4-5,000 นะ ลองไปติดตามผ่อในเพจอะหยังสักอย่างนี่นะครับ <laughs> จ๋ำจื้อบ่ได้ แต่เปิ้นเยียะเกี่ยวกับงัวขุนนะ จะมีขายอยู่นะ ตลาดใหญ่ของบ้านเฮาก็คือตังเวียดนาม ตังหยังนี่แหละ เวียดนาม จีนหมู่นี่แหละครับ เมื่อก่อนก็ใจ๊กับหมู ขนาดบ้านเฮายังห้ามใจ๊เลย แล้วสุดท้ายมาใจ๊กับงัว แล้วก็ส่งไปขายประเทศเพื่อนบ้านเฮา เพื่อนบ้านเฮาก็มีก๋านตรวจครับ มันบ่ได้ผสมมาในอาหารนะ แต่ว่าเปิ้นนิยมผสมกับอาหารทีหลังครับ สำหรับคนเลี้ยง มันจะขึ้นไวนะ ขึ้นไว อ้วนไว ก็นั่นแหละครับ มันเลยส่งผลระยะยาว มันบ่ได้แค่กับงัวนะ บางทีอาจจะลามไปถึงควายครับ ผลกระทบมันก็มีหมดครับ ต่อคนส่วนใหญ่ ป้อก๊าตี้ส่งไปอะ ตอนเขาส่งไปได้ เขาก็บ่ได้เสียหายครับ แต่ว่าเวลาตรวจปะแล้วมันเป๋นข่าวใหญ่ละ เขาก็จะเริ่มสุ่มตรวจหนักขึ้น ก็จะมีผลกับคนเลี้ยงละทีนี้ ต้นทุน งัวเขามันกิ๋นตึงวันครับ งัวควายขุน เขามันกิ๋นตึงวันอะ ก่อนจะส่งออกอะ ถามว่าเปิ้นสุ่มตรวจก่อ ยากอยู่ครับ จะไปสุ่มต๋อนไหนล่ะ เพราะว่าเปิ้นบ่ได้ผสมมาในอาหารละ สมัยนี้ เปิ้นแยกขาย แล้วก็เอาหื้อคนเลี้ยงไปผสมกั๋นทีหลัง มันก็ตรวจในอาหารบ่เจอแล้วครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็เป๋นคนเลี้ยงแบบผมนี่แหละ บางคนก็จะกึ๊ดหนักละ เอาเงินมาลงทุนกับงัวกับควายมันจะคุ้มก่อ เจอข่าวเข้าไปว่า เอ้า งัวถูก ประมาณนี้ งัวขุนมันถูก มันก็มีสาเหตุครับ ทุกอย่างมันมีสาเหตุ ก็ถ้ามีรัฐบาลที่มันเข้มแข็ง ปัญหาพวกนี้ก็จะลดลงไปครับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็อย่างที่หันครับ สภาพ ปัญหาในประเทศมันมีทุกอย่างครับ มีทุกอย่าง อดทนครับ ต้องอดทนอย่างเดียว รอครับ แล้วก็คอยดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดีครับ ดูแลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเขาบ่เจ็บบ่ป่วยเขาก็จะมีลูกมีหลานให้เราสืบไปเรื่อยๆครับ พยายามเซฟต้นทุนครับ ช่วงนี้ แล้วก็ได้กินประทังชีวิตไปก่อน กินเพียงแห้งไปก่อนครับ เพราะว่าหน้าแล้งจะเป็นแบบนี้ทุกปีครับ ถ้าฝนมาเร็วหน้อยหนึ่งก็จะมีหญ้ากินสบายๆครับช่วงหน้าแล้ง แต่ว่าฝนมาจ้าครับ มันก็จะลำบากหน่อย ฝนมันบางทีมันจะมาช่วงที่ดอกมะม่วงบานพอดี น่าจะประมาณปลายเดือนกุมภานี่แหละครับ เร็วที่สุดนะ แต่จ้าหน้อยก็ประมาณกลางมีนา ปีนี้ยังเอาแน่เอานอนบ่ได้ครับ เพราะว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติครับ เอลนินยา เอลนิโญ <laughs> ลานินญา สารพัดครับ ภาวะโลกร้อนครับ มันจะสลับกัน บางทีหน้าฝนน้ำนัก หน้าแล้งก็จะแล้งจัดครับ ปีต่อไปก็อาจจะฝนน้อยลง แล้วก็ไปเพิ่มช่วงหน้าแล้ง อย่างประมาณนี้ครับ เราควบคุมธรรมชาติบ่ได้ครับ ได้แต่ปรับตัวเอา ก็สู้ๆครับ บ่ว่าจะทำอาชีพอะหยัง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านครับผม พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเดิมครับ สวัสดีครับ